สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 25 กันยายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้คงมี pattern การเทรดไม่ต่างจากเมื่อวัน 2 วันที่ผ่านมานะคะ คือความผันผวนในระหว่างวันค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่ากรอบโดยรวมเนี่ยยังคงอิงทิศทางลงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น upside เนี่ยที่จะเกิดจากการดีดตัวระหว่างความผันผวนเนี่ยเรามองค่อนข้างจำกัดเหมือนเดิมนะคะ ตัวปัจจัยภายนอกนะคะ ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ย ปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากประธานเฟดยังคงกล่าวว่ามีความคาดหวังว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้นะคะ ด้านฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ คุณอาเบะก็ออกมากล่าวถึงเป้าหมายทางด้านเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้ธนูดอกใหม่เพื่อเข้าสู่เป้าหมายนั้นนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวของ ผู้กำหนดนโยบายนะคะ ทั้งทางด้านการเงินแล้วก็ตัวรัฐบาลของประเทศหลักๆในโลกนี้นะคะ ก็คงต้องจับตาดูต่อไปนะคะสำหรับความกังวลใจหลักเรื่องเศรษฐกิจมหภาคของโลกนะคะ ว่าจะมีการชะลอตัวลงเนื่องจากผลกระทบของ เศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะ เพื่อนก็จับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ทั้งของสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นแล้วก็ตัวจีนด้วยนะคะ น่าจะกำหนดทิศทางความผันผวนของตลาดได้นะคะ ในระยะสั้นจากความคาดหวังในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ ว่าจะดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเมื่อวานนี้พบว่ามูลค่าการซื้อขายอาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของดีลการขายตัว SCC นะคะ ของตัวธนาคารไทยพาณิชย์ออกมานะคะ ที่เป็นบิ๊กล็อตนะคะ ก็ในระหว่างวันตลาดค่อนข้างมีความผันผวนสูงนะคะ ในขณะที่ต่างชาติเองเนี่ยก็ ยังคงอยู่ข้างขายสุทธิออกมาต่อเนื่องนะคะ สถาบันเมื่อวานก็ขายนะคะ ต่างชาติเนี่ยเมื่อวานขาย 2.3 สถาบันขาย 4.6 พันล้านบาทตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้มองเห็น catalyst จากภายในที่ดูโดดเด่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาช่วยผลักดันการฟื้นตัวของตลาดได้อย่างจริงจัง เราประเมิน upside ค่อนข้างจำกัดสำหรับรอบนี้บน Consensus PE 15 เท่านะคะ ประมาณ 1,390 ถึง 1,395 จุดนะคะ ก็คิดว่าดีดตัวขึ้นมาเนี่ยน่าจะลักษณะของการเน้นการทยอยขายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอการย่อตัวลงไปแถวๆ 1,340 1,360 ก็ถือว่าเป็นจุดรับนะคะ หุ้นที่ถืออยู่ในพอร์ตนะคะ Intasili ถือต่อไว้ก่อนนะคะ ส่วนหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ ก็ มี FER นะคะ Genco AJ TA TTA WA5 นะคะ หุ้นแม่ทุกตัวที่ติด หุ้นลูกติดตามไปด้วย Warrant ทุกตัวติดตามไปด้วยนะคะ ทั้งของFER Genco AJ แล้วก็ ส่วนที่ติดคือ TTA WA5 นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวานมีตัดขาดทุนตัว Tisco กับตัว True ออกไปนะคะส่วนตัว Siri ที่แนะนำเสนอเข้าไปเมื่อวานยังซื้อไม่ได้ด้วยกำหนดราคาที่ให้ไว้นะคะที่ 1.68 บาทนะคะแต่ว่าซื้อได้ในหน้าแรกนะคะที่ 1.70 บาทนะคะ ส่วน BJCHI ที่เราแนะนำมาครบ1เดือนพอดีนะคะวันนี้คงให้ exit ที่ ATO ไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตัวที่คงเหลือถือสถานะต่อในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ BDMS นะคะ VGI กันกุลแล้วก็ PTTGC ค่ะ จบการรายงานสำหรับรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ